สวัสดีค่ะทุกคนดีแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปชี้แจงจ่ายของ การมาเรียนที่มหาลัยฉงชิ่งนะคะ หรือว่าทุกๆวันเนี่ยหรือว่าทุกๆเดือนเราใช้จ่ายด้านไหนไปบ้าง ใช้จ่ายอะไรไปบ้าง เราก็จะ list แล้วก็ชี้แจงมาให้ทุกคนลองไปคำนวณกันดูนะคะ ส่วนอันนี้เราต้องขอก่อนเลยนะคะว่า 1 หยวนเนี่ยทุก1หยวนที่เราพูดถึงนะคะ ในวันนี้นะคะ rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.94 บาท หรือว่า 4.95 บาทนะคะ ประมาณแล้วแต่ธนาคารเลย แต่ว่าในคลิปนี้ถ้าเราพูดเราจะตีทุก 1 หยวนให้เป็น 5 บาทนะคะ ก็จะได้เป็นเลขถ้วนเลขง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนธนาคารที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น ICBC เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้เลย เราไปสมัครมานะคะ ในตอนนี้ ICBC นะคะหรือว่าธนาคารเนี้ยมันแบบง่าย เพราะว่ามันเชื่อมกับของจีนด้วยนะคะ คือเราสมัครธนาคาร ICBC ที่ไทยใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเปิดธนาคาร ICBC ที่จีนอีกรอบหนึ่งแล้วสองบัญชีนี้นะคะ มันก็คือมันจะไม่ได้เชื่อมกันนะ แต่ว่าด้วยความที่บัตรเนี้ยมันพิเศษที่ว่าเราสามารถกดเงินแปลงเงินไทยของเราออกมาเป็นเงินหยวนได้ แล้วเราก็จะเอาเงินหยวนของเรานะคะ ที่เป็นแบงก์อะใส่เข้าไปในธนาคารจีนใบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาเงินหยวนของเราอะเข้า WeChat หรือว่า Alipay 支付宝อะไรก็ได้หรือว่าใน Weixin นะคะ เพื่อใช้จ่ายที่ประเทศจีนค่ะอยากแนะนำเลยก็เพราะว่า เขาบอกว่า rate ธนาคารนี้มันถูกกว่าธนาคารอื่นนะคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีไหมแต่ว่ารู้สึกว่าจากที่ใช้มานะคะรู้สึกว่า มันก็ถูก มากไม่ได้ถูกมากคือมันไม่ได้เหมือนธนาคารอื่นๆที่ rate เท่านั้นอะไรเงี้ยมันจะแบบถูกลงมา 0.02 บ้างหรือ 0.03 บ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะโอเค ถ้าให้แนะนำนะคะ เราแนะนำว่าให้กดทีละน้อยๆดีกว่าเพราะถ้ากดทีละเยอะๆเหมือนแบบว่า rate หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเยอะไม่รู้มันรู้คิดเองหรือเปล่าแต่ว่าลองกดทีละ500หยวนหรือประมาณ2,500 บาทเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือไม่ได้กดตุ้มเดียว10,000แต่เราจะกดแบบ2,500 2,500เป็น5,000อะไร feel นี้มากกว่า อันนี้บัตรหนึ่งนะคะ บัตร YouTrip ของ KBank นะคะ ก็เป็นบัตรที่เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ แต่ว่าเคยอยู่รอบนึงมันบอกว่าบัตรนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ถามเขาแล้วนะเพราะมันก็มีตัวนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เราก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาด้านบัตรเราเองหรือเปล่าเราว่าเราจะกลับไทยไปแก้ด้วยแล้วก็ แต่บัตรนี้สามารถใช้จ่ายที่ห้างใหญ่ๆได้นะคะอย่างแบบมาในห้างอย่างเช่นแบบพวกอีเกียอะไรเงี้ยแตะจ่ายได้เลยแล้วมันจะแปลงสกุลเงินเองในบัตรนี้ด้วยการที่เราโอนเงินไทยเข้าไปในแอปของ YouTrip ของ KBank ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะใช้ได้เลยค่ะ หลักๆก็ใช้หลักๆก็จะมีอยู่ 3 ใบเลยใช่ไหมคะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะจะเป็นฉงชิ่งยินหางค่ะก็คือว่าเป็นธนาคารอุ๊ยเลขแบบเป็นธนาคารของ ฉงชิ่งนะคะหรือที่เมืองนี้ที่เราอยู่ที่เราต้องเปิดธนาคารนี้เนี่ยเพราะว่าเงินทุนทุกบาททุกสตางค์ทุกเดือนของเรามันจะเข้ามาอยู่ในธนาคารฉงชิ่งยินหางนะคะเอาไว้สำหรับโอนโดยเฉพาะนักเรียนทุกคนก็จะมีธนาคารนี้เพื่อใช้ รับเงินทุนนะคะ ของเราเนี่ยได้เดือนละ 1,100 หยวนนะคะ หรือว่าประมาณ 5,500 บาทค่ะ ก็ทุกเดือนทุกประมาณวันที่ 10 10 ถึง 13 ค่ะ มันถึงจะโอนมาค่ะนี้แล้วเราก็ต้องถอนจากธนาคารเนี้ยไปใช้ใน WeChat กับ 支付宝 ค่ะ ทุนเขายังจะไม่ออกตั้งแต่เดือนแรกที่เรามาถึงนะคะ เขาจะออกแบบว่า 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่ง หรือ 1 เดือนถึง 2 เดือนครึ่ง 2 เดือนให้หลังนะคะ เขาถึงจะโอนรวบเงินทุนเป็น 2 เดือนหรือว่า 1 เดือนครึ่งนะคะ อย่างเราเนี่ยเรามาวันที่ 20 กุมภาใช่ไหมคะ เราอยู่ครึ่งหลังของเดือนกุมภาก็คือ 1 ถึง 16 คือครึ่งเดือนแรก 17 ถึงสิ้นเดือนนะคะ คือครึ่งเดือนหลังเราอยู่วันที่ 20 เราอยู่ครึ่งเดือนหลัง เขาเลยหารครึ่งเงินเดือนของเราในเดือนกุมภาแล้วเขาออกเงินเดือนเอาในเดือนมีนาด้วย แปลว่าเราจะได้ 1,100 บวกกับอีกครึ่งหนึ่งของ 1,100 นะคะ เข้าบัตรนี้ค่ะอยากให้ดอกจันนะคะ ระวังไว้ว่าตอนลงมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งรอเงินทุนเพื่อใช้กินนะคะ เราอาจจะต้องสำรองเงินเอาไว้ในส่วนของ 1-2 เดือนแรก ไม่รู้ว่ามหาลัยของใครเป็นแบบของเราไหมนะ แต่ว่ามอเราตอนที่เราเจอเนี่ยเราเลยมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้กันตอนเรียนมุมกันบ้างตรงนี้เข้าประเด็นหลักของเรากันเลยนะคะ คือเราในแต่ละเดือนเนี่ยเราจ่ายค่าอะไรบ้างแล้วตกเฉลี่ยเดือนเท่าไหร่ต่อ 1 ปีนะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้หรือว่าจะต้องจ่ายเมื่ออยู่ที่นี่มีอะไรบ้างนะคะเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ โทรศัพท์มือถือเราก็ต้องใช้ซิมจีนหรือว่าเป็นเบอร์โทรของจีนนะคะ เราก็ต้องไปสมัครใช่ไหมคะ ค่ายหลักๆก็จะมีอยู่ที่เราคิดว่ามีชื่อนะ หรือว่าคนเขาใช้กันนะมีอยู่ 2 ค่ายก็คือค่ายหยีตงกับเตียนซินค่ะ ส่วนตัวเราเราใช้ของหยีตงนะคะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ที่นอกมหาลัยนะคะ คือหรือว่าอยู่หอนอก แต่ก็คือเขาบอกว่าหยีตงเนี่ยมันจะแบบว่าดีต่ออยู่นอกโรงเรียนอะ feel แบบนั้น แต่ว่าเตียนซินอะมันจะดีต่อคนที่อยู่ในโรงเรียนอย่างหอในอะไรเงี้ย แล้วนี้ก็ไปดูก็คือเพื่อนหอในใช้เตี้ยนซินหมดเลย แต่ว่าเรากับเพื่อนที่อยู่หอนอกใช้หยีตงนะคะ เราเชื่อว่าแถวเนี้ยหรือว่าแถวที่เรามาเรียนนะคะ มันจะมีห้างหรือว่ามีร้านที่มันเป็นร้านโทรศัพท์ที่มันเขียนว่าหยีตงกับเตียนซินนะคะ แบบว่าให้เราเข้าไปสมัครได้เลยคือใช้พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ให้เรากำเงินสดเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเอกสารรับรอง feel แบบว่าเรียนของมหาวิทยาลัยซีหนานก็ได้แต่หลักๆก็คือหลักๆเลยก็คือพาสปอร์ตเพราะว่าเขาก็จะยืนยันตัวตน เขาก็จะเอาพาสปอร์ตเราใส่เข้าไปกับเบอร์นั้นว่าเบอร์เนี้ยประจำคือพาสปอร์ตของเรานะคะเน็ตของยีโต้นะคะ ที่เราสมัครไว้นะคะ เป็นรายเดือนนะคะ ก็คือเดือนละ 20 จิกนะคะ ทั้งหมด 59 หยวนค่ะ 300 บาท ไม่รู้ว่าทุกคนว่าคุ้มไหมแต่รู้สึกว่าไม่คุ้มเลยรู้สึกว่าเน็ตไทยดีกว่ามันเร็วด้วยแล้วมันก็แพงด้วยเราสำหรับตัวเราเราก็รู้สึกว่าก็เร็ว ก็โอเคก็เล่น WeChat โทรอะไรได้ไถโดยินหรือว่า TikTok ได้อะไร feel แบบนี้นะคะแล้วเมื่อเรามีเน็ตโทรศัพท์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมี Wi-Fi ค่ะก็คือ Wi-Fi บ้านที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้าน3ห้องนอนใช่ไหมบ้านที่หารกันกับ roommate นะคะ3คนเราก็เลยตัดสินใจซื้อ Wi-Fi ค่ะติดแพ็กเกจมากับเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนะคะก็คือเบอร์เราเนี่ยแปลว่าเราจ่ายใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ของเรารวมกับค่า Wi-Fi ด้วยก็แล้วแต่ว่าเราจะไปตกลงหาร Wi-Fi กันเท่าไหร่เท่าไหร่บ้านก็ใช้ด้วยกันก็หารเท่ากันก็70หาร3 70หยวนหาร3ก็ตกคนละ 23.3 หยวนนะคะก็ประมาณ100กว่าบาทค่ะ100เกือบ120 บาทประมาณนี้เร็วเลย unlimit ค่ะไม่จำกัดแปลว่าทั้งหมดนะคะเราต้องจ่ายค่าเน็ตโทรศัพท์ของเราทั้งหมด 82.3 หยวนค่ะแปลว่าแต่ละเดือนเนี่ย เขาจะต้องเก็บเงินส่วนนี้เพื่อจ่ายค่าโทรศัพท์กับค่า Wi-Fi ทั้งหมด 82.3 หยวนนะคะก็คือประมาณ 400 ถึง 500 บาทเลยแต่ส่วนของอินเทอร์เน็ตกับ Wi-Fi บ้าน ไปแล้วใช่ไหมคะต่างก็จะเป็นเรื่องค่าไฟกับค่าน้ำนะคะบ้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นบ้าน จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำทัวร์ไว้ก็คือบ้านหลังนี้เราเดือนละ 2,500 หยวนนะคะหรือว่าเท่ากับประมาณ10,000เดือนละ 12,500 มั้งค่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราใส่ให้ใหม่นะคะก็คือเราอยู่กัน3คนเราก็จะหาร 2,500 3คนก็จะตกประมาณ800กว่าหยวน ทีนี้ ด้วยความที่ห้องเนี่ยมันราคาไม่มันไซส์ไม่เหมือนกันเราก็จะแบ่งราคาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็คือห้องที่เราอยู่นะคะห้องเดือนละ900นะคะส่วนเรื่องค่าไฟใช่ไหมคะก็ที่เราสรุป เขียนไว้ในนี้นะคะก็ทำมาเกือบครบ1ปีใช่ไหมที่สรุปก็คือถ้าเป็นค่าไฟนะคะจะตกเดือนละ400ถึง500บาทนะคะค่าน้ำ100บาท100ประมาณนะคะแล้วก็ค่าแก๊สนะคะคือแก๊สคือค่า ทำกับข้าวเขาจะแยกกันค่ะเป็นหรานชี่นะคะตกเดือนละ23บาททั้งหมดก็จะรวมจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือประมาณ800บาทนะคะจิปาถะก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส3อย่างนี้ที่เราจะต้องจ่ายทุกๆเดือนมันจะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่า บางวันอย่างเดือนล่าสุดคือเดือนธันวาคมใช่ไหมคะมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็จะหนาวมากทีนี้เพื่อนเราหรือว่าเราเนี่ยรูเมทเราเขาก็จะเปิดฮีเตอร์กันแล้วฮีเตอร์ก็จะจ่ายค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงก็อย่างหนึ่งที่แล้วนะคะ ค่าไฟ รวมกันนะคะ595หยวนนะคะหรือประมาณ 2,500 บาทนะคะก็คือ แพงรู้สึกว่าปกติมันไม่แพงเท่านี้เพราะปกติจะแบบเดือนละ200หยวนนะคะเดือนละ 140 ก็มี 186 หยวนก็มีนะคะต่อเดือน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้หาร 3 นะคะ หาร 3 ก็ลองเอาไปหารกันดู ก็เลยเฉลี่ยตกคนเดียวนะ ตกคนละ 430 บาทนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่บ้านหรือว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่จำเป็นเบื้องต้นก็ the list ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ ลองเอาไปคำนวณดูได้นะคะว่าแบบมันเหมือนกับที่กรุงเทพหรือว่าที่เชียงใหม่อะไรยังไงนะคะ ค่าที่จะต้องเสียหนักเลยนะคะ ก็จะเป็นค่าวีซ่านั่นเองค่ะทุกคน ใช่ เพราะเราเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีค่าวีซ่าพำนักอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนค่ะ เราเป็นทุนซินซื้อลู่ใช่ไหมคะ เราจะทำเดือนละไม่ใช่เดือนละ น่าจะประมาณเกือบ1ปีใช่ไหม 400 หยวน 2,000 บาทวีซ่านะคะ เดี๋ยวเราให้ดูค่าวีซ่าที่เราต้องเสียเองนะคะ อันนี้จะเป็นเราตอนมาแรกๆเลยก็คือเดือน 2 ปี 2023 ใช่ไหม แต่ว่าเราทำวีซ่าเดือน 3 นะคะ ประมาณที่ 21 ก็คือแค่จะคือมันไม่ต้องรีบทำขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าเรายังมีวีซ่านักเรียนเข้ามาอยู่ แล้วมันอยู่ได้ 30 วันใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องทำเสร็จแล้ววีซ่านี้เนี่ยอยู่ได้ถึงปี 2024 วันที่ 1 มกราค่ะ แต่ว่าเราก็เพิ่งไปทำวีซ่าใหม่มา ใช่ค่ะ ก็จะเป็นนี้ แล้วรูปต้องถ่ายใหม่หมดเลยนะคะ เราไม่สามารถเอารูปเองมาจากที่ไทยได้ เราก็แต่งรูปที่ไทยมาสวยมาก มันต้องถ่ายรูปใหม่ก็หน้าก็ประมาณนี้ค่ะ และวีซ่าครั้งนี้คือน่าจะเสียหนักสุดเลย เพราะว่ามันอยู่ยาวเลยก็คือตั้งแต่เดือน 12 ใช่ไหมคะวันที่ตั้งมันหมดวันที่ 2024 เดือน 1 ใช่ไหมคะแปลว่าเราจะได้ตั้งแต่ 2024 เดือนมกราคมวันที่ 1 จนถึงเดือน 7 วันที่ 31 ปี 2025 แปลว่ามันอยู่ยาวจนถึงเราจบปี 4 เลย ทั้งหมดเราเสียไป 800 หยวนนะคะ หรือประมาณ 4,000 บาทค่ะ เอกสารก็รู้สึกว่าเอกสารวีซ่ามันไม่ได้ยากนะ เพราะว่าทางเหล่าซื้อเขาเตรียมไว้ให้แล้ว มันก็จะเป็นแค่พาสปอร์ตแล้วก็หนังสือรับรองว่าเราเป็นเด็กของมอเขา แล้วก็ถ้าเราแจ้งทางเหล่าซื้อเขาก็จะบอกว่าเราเรียนอยู่ที่นี่ถึงปีนี้ปีนี้ทำวีซ่าให้ถึงเท่านี้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปจ่ายเองนะคะ เราทำวีซ่าก็คือในเมืองฉงชิ่งเหมือนกัน เรานั่งกงเจียวเชอหรือว่ารถสาธารณะไปก็ไม่ไกล แล้วก็เข้าไปทำยื่นให้เขาเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นไหว้กัวเหรินนะคะ เป็นคนต่างชาติเขาก็จะทำให้เขาก็จะขอเอกสาร แล้วก็อย่าลืมนะคะ รูปภาพเราต้องไปถ่ายใหม่ ถ่ายที่จีนเลยนะถึงส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องด้านการกินของเราไปนะคะ เราจากต้นคลิปเราพูดเรื่องแบบว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นใช่ไหมอันนี้จะเป็นเรื่องค่ากินละสำหรับส่วนตัวเรานะคะ เราเป็นคนที่ช้อปปิ้งอยู่บ้างเป็นบางอาทิตย์นะคะ หรือว่าบางเดือน ก็คือเราจะเฉลี่ยตกเดือนละ 10,000 3,000 ถึง 15,000 บาทนะคะ อันนี้คือตกเดือนนะที่เราใช้ด้วยการคำนวณ บางเดือนก็เลยไปถึง 17,000 ถึง 20,000 บ้าง ถ้าเดือนนั้นแบบว่าช้อปปิ้งพวกรองเท้าอะไรประมาณ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่ช้อปปิ้งก็จะตกเดือนละ 13,000 เลยแบบว่าเฉลี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็น เราได้ทุนมา 5,500 บาทใช่ไหมคะ เราก็จะเอา 5,500 เนี่ยไปจ่ายพวกจิปาถะก่อน และส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ใช้เงินที่เราหามาได้หรือว่าถ้าไม่พอก็อาจจะขอพ่อแม่หรือว่า ใช้เงินของเราที่คือเราก็มีทำรายได้เสริมบ้างเอามารู้สึกว่าเราก็ยังควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้ประมาณ 13,000 บาทนะประมาณนี้ก็ ลองไปดูกันนะคะว่า ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วรายได้กับที่ไทยหรือว่ากับที่ที่คุณใช้อยู่มันเท่ากันไหมแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าถูกไหมนะเดือนละ 13,000 เพราะว่าเราทำอาหารกินเองค่ะเราชอบไปซื้อพวกผักสดอาหารสดอะไรเงี้ยเข้ามาทำที่บ้านเองหรือบางครั้งก็ซื้อรวมอาหารกับเพื่อนแล้วก็มาทำด้วยกันกินที่บ้านเรานะคะหรือว่า บางครั้งก็ไปหอในบ้างแต่ส่วนใหญ่จะมาที่บ้านเรามากกว่าเพราะว่าที่บ้านเราห้องครัวค่อนข้างจะใหญ่เพื่อนคนจีนหรือคนต่างชาติก็ชอบมาบ้านเราแล้วก็มาทำชาวเขาหรือว่ามาทำกับข้าวอาหารอะไรเงี้ยด้วยกันแล้วราคามันจะถูกเราก็เลยอยากให้แนะนำว่า เพราะว่าในเรทนี้คือ แบบว่าถ้าทำอาหารเลยทั้งอาทิตย์นะหนูเราว่าไม่ถึง 10,000 อยู่ได้แต่ถ้ากินอะไรบ้างอย่างเช่นกินชาวเขากินหมูกระทะไม่หมูกระทะปิ้งย่างเกาหลีอะไรแบบนี้หรือว่าไปกินพวกน้ำชานมไข่มุกอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราไม่กินชานมไข่มุกนะคะ อันนี้เผื่อทุกคนเขาชอบกินของหวานแต่ว่าเราไม่กินชานมไข่มุกแต่ส่วนใหญ่มันจะไปเสียค่าอย่างอื่นคือช็อกโกแลตเราชอบกินขนมก็ชอบซื้อขนมมาตุนไว้ที่ห้องเยอะไม่รู้ว่าจะพอเป็นที่ซื้อเขาหรือว่าลองดูได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสรุปตัวเลขไว้ท้ายคลิปให้นะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจกันหรือเปล่าแต่ว่าเราสรุป ที่คิดว่าน่าจะจำเป็นให้แล้วภายในคลิปนี้ก็คือเรื่องสรุปค่าใช้จ่าย ปี 2023 ที่ผ่านมาว่าใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่า แต่จะมีเดือนหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นเดือนวันเกิดหรือเปล่านั่นแหละเราก็เลยใช้เยอะพุ่งไปถึง ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 ก็จะฟีลแบบว่าเราไปเที่ยวบ้างพาเพื่อนไปเที่ยว ที่จิ๋วเจียนะคะที่เราชอบไปเที่ยวชอบถ่ายคลิปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะมีค่าเดินทางอะไรใดๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามได้นะคะก็มีหลายเรื่องเลยอย่างเช่นเรื่องขอทุนยังไงเอกสารอะไรบ้างทำขออะไรนั่นนี่เสียค่าเท่าไหร่หรือว่ายื่นยากไหมหรือว่าสอบวัดระดับทุนต้องปีไหนเป็นปีไหนก็เดี๋ยวเราไว้รอติดตามคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเราจะได้ทำคลิปแบบนี้แชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้ทุกคนได้มาเรียนที่นี่เยอะๆแล้วก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะ2024เนี่ยนะคะขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีนะคะแล้วก็ ขอให้ปีนี้เป็นปีของทุกคนนะคะเราก็อยากจะให้ช่องของเราค่อยๆเติบโตขอบคุณทุกคนที่คอยคอมเมนต์และคอยติดตามนะคะเราก็เป็นกำลังใจมากๆเลยก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย